ระหว่างนี้พูดคุยถูกเวลาให้หน่อยครับ
อืมก็ข้าสงสัยอ่ะท่าน ชื่ออะไรนะเจ้าไทคิน
คิต้า
กีตาร์ถ้าสมมติข้าทาซอฟต์ตืดบนตัวนี่เจ้าจะแสบจมูกไหม
ฮะ
หรือกอยอตืดอ่ะ
ตอนนี้น้องไตคีนที่ยืนเงียบๆอยู่ตลอดเงียบเข้าไปอีกจ้องมองมาที่คุณไม่ได้สื่อจิตอะไรกับคุณแต่ว่า
ฮะ
แค่เห็นเขามองหน้าคุณเขาก็ฮะ
ข้าแค่
Are you serious about that?
ข้าแค่สงสัยอ่ะว่า
ไม่น่าสงสัย
<laughs>
สุจิตอยากลองหรือเปล่าล่ะ
ยังแล้วกันข้าควรเจ้าแสบจมูกเพราะแม้แต่ข้ายังแสบเลย
ถ้าแม้แต่เจ้ายังแสบแล้วทำไมเจ้าถึงจะทำ
พี่ทำไมเพลง
ข้าสงสัยอ่ะแค่นั้นแหละ
ทำไมเพลงมันไม่เปิดนะ
งั้นไว้ลองตอนก่อนอาบน้ำแล้วกันนะ
ฮะ
จะอาบใช่ไหม
ฮะคนที่ใส่เกราะเป็นเนื้อหนังเดียวกับ ร่างกายอย่างเราแล้วนะเฮ้ย
งั้นทาเมื่อไหร่เดี๋ยวผลักตกน้ำให้นะคะด้วยความสัตย์จริงจากหน่วงไม่ใช่ไตคีนแต่อย่างใด <laughs> ลงน้ำไปล้างตัวบ้างนะคะ